ไป 15,000 15,000ฝั่งโน้น 44,000สะท้อนเข้าไปครับทุกคนดูภาพช้าชัดๆและชักช้าดู HP ของเราเหลือแค่ประมาณเกือบหนึ่งเลยมั้งเนี่ยสวัสดีเราเพื่อนๆเสาหลักและน้องๆที่กำลังจะเป็นเสาหลักให้กับครอบครัวที่อันเป็นที่รักของพ่อแม่ วันนี้เราอยู่กันในเกม Demon Legend หรือเกมดาบพิฆาตอสูรอยู่กับช่องไก่เอกเอกเอกเพื่อนๆจำได้ไหมครับว่าคลิปที่ผมลงไปเมื่อวันที่ 27 มิถุนายนนั้นผมได้ทำการเปิดกาชาปองกับสายเกลือกับเพื่อนๆและน้องๆน้องๆนั้นและผมได้เกริ่นไว้ท้ายคลิปว่าผมจะทำ tier list ดาบพิฆาตอสูรเมื่อเพื่อนๆและน้องๆกดไลค์ถึง 30 ไลค์ภายในระยะเวลา 3 วันเท่านั้นวันที่ 30 ตอนนี้ช่องเดอะแก๊งของเรามีไลค์ทั้งหมด 21 ไลค์กันแล้วปรบมือแสดงว่ามีคนเล่นเกมนี้ดาบพิฆาตอสูรในอัตราส่วนที่เยอะมากเลยทีเดียวจนผมนั้นไม่รู้จะบ่งบอกความรู้สึกแบบใจเกเรหรือปลื้มปิติหรือออกมาแบบหัวร้อนดี <laughs> การทำ tier list ดาบพิฆาตอสูรนั้นก็คือครั้งแรกของในช่องของเดอะแก๊งเรานะฟังไม่ผิดครับช่องของสมาชิกทุกๆคนคือเดอะแก๊งนะฮะที่เข้ามาติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมได้นำเสนอโปรเจกต์เกมดาบพิฆาตอสูรนี้ขึ้นมาคุณคือส่วนหนึ่งของ The Gang และแล้ววันนี้ผมจะมารีวิวตัว meta ปัจจุบันสายฟรีได้กันทั่วหน้าอยู่แล้วเป็น figure สายนักล่าตัวที่โคตรโหดสำหรับสายฟรีและทรงสาย VIP สะท้อน damage ทีเดียวแม่งตายหมู่เพื่อนๆน้องๆเลือกลงเล่นได้ทั้ง PVP และ PVE กันเลยขอบอกเลยตรงนี้ว่าของแท้ตัวตึงแบบตึงเปรี้ยตึงเปรี้ยแค่เข้ายืนแถวหน้าสุดอสูรนะยืนแถวหน้าเลยหรือเป็นเสาหลักที่พลังน้อยกว่าเขานั้นล้มแบบ HP หายแบบไม่รู้ตัว ฟังไม่ผิด HP หายเลยเพราะเขาผ่านการเกณฑ์ของมุซันมาแล้วตัวที่ผมจะรีวิวนั้นก็คือ อาคาสะอสูรข้างขึ้นที่ 3 สายนักล่าและผมจะมาเปิดหาอาคาสะให้ได้จากเลเวล 100 เพื่อพัฒนาขึ้นเป็นดาวม่วง จะหนาแน่นแค่ไหนและแข็งแกร่งแค่ไหนไม่ควรพลาดอย่างแน่นอนเพื่อนๆน้องๆเข้ามาดูกันเลยว่าเปิดการันตี 79 ครั้งเพื่อรับอาคาสะ 1 ตัวจะออกมาก่อนการันตีไหม GM แบบเปิดครั้งแรกก็ต้องว้าวแบบเฮ้ยได้อาคาสะเลยอ่ะโอ้โหดีใจอะไรแบบนี้นะไม่ใช่แบบผมมี diamond อยู่ 50.06K ก็เท่ากับตีเป็นเลขเดียวเลย 50,000 นิดๆเปิดกับซองจดหมาย 10 หมายเรียกเนี่ยจะใช้ทั้งหมด 5,000 diamond เปิด 80 ครั้งก็เอา 5,000 เก็บไว้ในใจคูณด้วย 8 เท่ากับ diamond ที่จะเสียไปนั้นอยู่ที่ 40,000 เพราะฉะนั้นแล้วผมจะได้การันตีแน่นอนกับอาคาสะสายนักล่า1ตัว แต่ที่ผมรักเพื่อนๆนะอยากรู้มันก็คือจะออกก่อนการันตีในโรแรกเลยหรือเปล่ายิ่งดีเพราะสายฟรีปลื้มมากแม่ผมกด Enchant กับการแลกซองจดหมายสีส้มมาแล้ว 80 ใบ แต่ยังไม่มีสแตมนะ สมัยผมสแตมตัวระบาด <laughs> แต่สมัยนี้ส่งข้อความโทรหาตามงานตามจีบกันผ่านแอปพลิเคชันหรือเครือข่าย ก่อนจะไปเปิดให้ใจฟูนั้น ผมจะพาเพื่อนๆนอนนอสมาดูก่อนว่าทำไมผมถึงเลือกเล่นสายอสูรทำไมไม่เล่นสายเสาหลักล่ะ เนี่ยสายอสูรดูคลิปนี้แล้วจะต้องร้องว้าวแน่นอนอสูรที่จำเป็นในทุกๆด่านเลยอย่างแรกเลยกับความท้าทายฮาชิระ ซึ่งหาหินหยาบและกล่องสุ่มสูตร เพื่อที่จะใช้อสูรในการดันพลัง เพราะตัวอย่างของ NPC นะ NPC มูจิโร่เงี่ยนงำไม่ใช่เงี่ยนงำอะไรหลังเงื่อนไขที่จะผ่านด่าน NPC นั้นทักษะนี้ได้จะต้องมีนักล่า ซึ่งนักล่านั้นอาคาสะเป็นสายนักล่านี่เลยก็สามารถลงได้จะลงเป็นมุจิโร่ก่อนก็ได้หรือลงอาคาสะแต่แนะนำให้ลงอาคาสะก่อนนะเพราะว่าอาคาสะจะรับ damage และเพิ่ม HP ให้กับตัวเองแถมยังสะท้อน damage ที่คืนค่าพลังให้กับศัตรูที่ปล่อยพลังใส่ damage ใส่อาคาสะนั้นกลับไปยังตัวของศัตรูเองได้ อย่างเจ็บจี๊ดเลยแล้วก็ด่านนี้ด่านการเดินทางนี่สามารถผ่านได้เกือบหมดเลยนะกับอาคาสะเอามาไว้เปิด turn เป็นตัวแรก map ที่3คฤหาสน์ซึซุมิก็สามารถใช้เป็นอสูรได้นี่ตอนนี้ก็มีอยู่หลายด่านเลยมีทั้งธาตุไฟธาตุน้ำธาตุลมและธาตุอสูร ก็ที่ผมจะมาเล่นแล้วก็ด่านรถไฟถังนี่สามารถได้ตัวละครด้วยนะเนี่ยด่านพวกนี้ได้ตัวละครด้วยนะมีการสุ่มก็สามารถเอาอสูรอย่างอาคาสะมายืนหน้าเพื่อรับแทงเพิ่ม HP และสะท้อน damage ไปยังศัตรูได้ ยิ่งพูดยิ่งเจ็บจี๊ดเอาละเรามาทำการเรียกกับอาคาสะ ลูก love <laughs> จากมุจิโร่ลูกรักกลายเป็นอาคาสะลูก love นะดูว่ากับการเปิดซองจดหมาย 80 ครั้งเพื่อการันตีจะได้รับเป็นอาคาสะทั้งหมดกี่ตัวกับ 10 ซองจดหมายแรกได้เป็นเศษชิ้นส่วนเข้ามานะ แล้วก็เป็นหินเลื่อนขั้นหินหยกสีเขียวก็หาได้ที่นี่นะเพื่อนๆที่หาหินหยกอยู่ตรงนี้ได้เลยแล้วก็ครั้งที่3ได้ทั้งธาตุไฟได้ปลาทู กินปลาทูจะได้มีโอเมก้า3 ครั้งที่4นะได้เกลือด้วยเอาเกลือมาทำเป็นแร่หินหยาบครั้งที่5ครั้งที่5แล้ว50 50แล้ว60ได้ SR สีเขียวโอเค อันนี้ก็ยังดีสวยงามไปหน่อยสวยเลยแหละเปิดกระทรวงจดหมายสีส้ม70ครั้งอาคาสะเอ้ยเรานับผิดหรือเปล่าเนี่ยขออนุญาตรีสมองตัวเองแป๊บหนึ่งโอเคละกันโคนันช่วยสืบสวนคดีนี้ก็คือประมาณการันตีอยู่ที่70ครั้งนะเอ้ย จริงๆมันต้องออก79ครั้งการันตีนะอ๋อแสดงว่ามันต้องออกมันออกก่อน70ครั้งใช่ไหมแสดงว่าผมเปิด70โร จะเหลือซองจดหมายอยู่อีกสีส้ม18ซองนะก็คือครั้งที่80ยังไม่ได้เปิดเพราะว่าก่อนเปิดเนี่ยผมมีซองจดหมายสีส้มอยู่88ซองนั่นเองการันตีอยู่ที่70โรอ่ะล่ะเพื่อนๆทีนี้ก็หายข้อข้องใจกันแล้วนะว่าสามารถเปิดได้ก่อน79โรนะ เอาสิครับสายฟรีและสาย VIP ทรงเติมก็จะได้ใจฟูกันขึ้นมาหน่อยนะ ตั้งเกียมนะนี่เรามาดูกับ skill ทักษะของเจ้าตัวอาคาสะกันเลยว่า มันเท่แล้วมันหนาแน่นแล้วมันตึงแล้วมันตึงดึงแค่ไหนนะนี่เรามาดูกับ skill ทักษะพิเศษเลยเข็มทิศ แคล่วคล่องคล่องแคล่วเฮ้ยสร้างความเสียหาย 85% ของ Attack ให้กับศัตรูและแต่ละเป้าหมายมีโอกาส 50% ที่จะได้รับคลื่นกระแทก 1-2 ครั้งโอ้โหคือ 50% เนี่ย 1-2 ครั้งจะมีคลื่นกระแทกนะในการที่จะมีอัตราด้วยเพิ่มการลดความเสียหายให้กับตนเอง 10% เป็นเวลา 2 turn ลดความเสียหายได้อีกด้วยนะและอีกอย่างนะ passive ที่มากับคลื่นกระแทก ultimate นี้สร้างความเสียหาย 200% ของ Attack หลังจากไป 1 turn นั่นก็คือถ้า Attack ของอาคาสะยิ่งเยอะไอการสร้างคลื่นกระแทกเนี่ยมันก็จะยิ่งเยอะขึ้นโอ้โหโหดร้ายช่างรุนแรงอะไรขนาดนี้ทักษะการติดตัวความตายที่ทำลายล้างทักษะแฝงเพิ่ม HP 15% และบล็อกอีก 20% เพิ่มความหนาแน่นให้กับตัวเองและบล็อกด้วยเอาไปยืนหน้าเป็นตัว HP balance สาย tank Attack ได้ทักษะความแข็งแกร่งอันยิ่งใหญ่ทักษะแฝงเมื่อได้รับความเสียหายจากการโจมตีด้วยทักษะหรือพื้นฐานมีโอกาส 50% ที่สร้างคลื่นกระแทกให้กับศัตรูทั้งหมดมีโอกาส 25% ที่จะรักษาตนเองได้ 5% ของ HP สูงสุดก็คือการใช้ HP ของตัวเองจะเพิ่มการรักษาเพิ่มขึ้นและมีการเพิ่มอัดกระแทกเข้าไปอีกความหมายเหมือนตัวสะท้อน damage ยิ่งอาคาสะยืนแถวหน้าโดนโจมตีมากเท่าไหร่ยิ่งสะท้อนกับ damage ไปมากเท่านั้นตัวโกงใน meta นี้เลย Passive Skill ทำลายเมื่อตายจะมีโอกาส 50% ที่จะฟื้นคืนชีพด้วย HP 50% เปิดใช้งานได้แค่1ครั้งเท่านั้นเมื่ออาคาสะนั้นสูญสิ้น HP หมดแล้วก็จะเกิดใหม่ด้วยพลัง HP 50% ตัวเป็นตัวยืนใน meta แถวหน้าที่แทงได้ทุกสถานการณ์จริงๆทั้งอึดทั้งถึกทั้งตัวตึงของแท้อาคาสะ5ดาวเหลืองเลเวล100พลังรวมอยู่ที่ 85,000 ตอนนี้ก็ปัจจุบันเรามาดูว่าถ้าเราอัพขั้นพัฒนาเป็นดาวม่วงจะขึ้นมาเท่าไหร่ในค่าพลังของอาคาสะนั้นเอาละครับผมเราจะมาอัพขั้นดาวม่วงกันนี่เลยอันนี้ผมก็ได้ทำการเปิดอาคาสะจากซองจดหมายสีส้มเป็นที่เรียบร้อยเราก็จะมาอัพค่าพลังดาวกันพัฒนา1ดาวม่วงจะใช้อาคาสะ1ตัว5ดาวแล้วก็ใช้อสูร5ดาวทั้งหมด4ตัวนี่อัพขึ้นมาแล้วโอ้โห ค่าพลังอย่างเยอะจากพลัง 85,000 ขึ้นมา 143,000 อู้หูยอัพขั้นฮีโร่ระดับฮีโร่กันเลยทีเดียวนะ ขึ้นมา 123 แล้วขึ้นมา 171,000 โอ้โห ระดับเลเวล 128 ดาวม่วง SSR กับอาคาสะนี่ไงเรามาอัพกับบทบาทสำหรับนักล่ากันเลยเราใช้คัมภีร์นะแล้วก็เหรียญตาของนักล่าแล้วก็หนังสือปีศาจหรือหนังสืออสูรนั่นเองนี่ตานักล่าที่สามารถหาได้ ก็มาอัพขั้นพลังจู่โจมขึ้นไปอีกเอาล่ะเรามาทดสอบ skill กันเลยว่าเขาจะถึกทนหนาแน่นหรือว่าแข็งแค่ไหนนะเราจะไม่อ่อนอย่างเดียวนะต้องแข็งด้วยไอ้นั่นนะต้องแข็งเราอยู่กันกับคฤหาสน์ของซูซูมินะอ่านผิดเป็นซาชิมินี่ขึ้นมาเดี๋ยวจะหิวเอาแซลมอนมานั่งกินไปดูไป <laughs> ฉะนั้นมันร้านชื่อดังเดิมของสไตล์เอโดะเอาล่ะมาดูกับรูปแบบในการจัดทีมของอสูรกันเลยนี่ผมก็จะลงเป็นอาคาสะอสูรนะสายนักล่าเลเวล128ลงไปตัวแรกเลยก็คือเอามาให้โดน damage โดนส้นอะไรเท้าๆอะไรเยอะๆอะไรประมาณนั้นโอ้โหกดผิดเลยจริงแล้วผมจะให้ดู การละเล่นอะไรแต่การเล่นเลยแหละไม่ละเล่นแล้วเปิดมาแล้วจะตึงของแท้แค่ไหนตัวตึงจะเปิดแถวหน้ามีอาคาสะเกียวโกะเอ็นมุส่วนแถวหลังผมลงเป็นกิวทาโร่ดากิและรุยอสูรแมงมุมเปิดมาฝั่งขวาดาคิได้ skill ultimate ก่อนเลยเข้าไป 230,000 damage เพิ่ม buff เกราะอีกหนึ่งระดับขั้นอาคาสะผมก็โดนนัวเนียเหมือนเป็นนวมให้เขาซ้อมกระสอบทรายแล้วโจมตีใส่ผ้าอัดกระแทกเข้าไป 142,000 ถึงจะน้อยกับดาคิก็ตามเถอะเอาต่อมาด้วยเกียวโกะเพิ่มท่าเกาะเข้ามาถึงเกาะจะน้อยแต่ก็ยังอุ่นไข่อุ่นใจนั้นก็มาเจอกับ ultimate ของดาคิเข้าไปเพิ่มเกาะให้กับทีมของเราเองก็โจมตีเข้าไปจากรุยทำ debuff เลือดให้กับ3ตัวของศัตรูและโดนท่าโจมตีดวงตาแห่งการนอนหลับโดนไปไม่รู้ตัวโอ้โหแถวหลังผมไปกันหมดเลยนะแล้วก็เหลือแต่เอาละอาคาสะเขาต่อยมาทางเขาเหลือ1-5นะจะเจ็บไหม HP ของอาคาสะเพิ่มขึ้นมาเยอะมากเลย 45,000 จากการลด HP ของเขาที่โดน damage เข้าไปเขาก็โดนลดเลือดเหมือนกันโดนสะท้อน damage เข้าไปโดนทั้ง stun โดนทั้งติดเลือด <laughs> ของแท้ damage ที่โดนเข้าไปของศัตรูฝั่งนู้นเป็นร่านนะเป็นร่านเลยเขาบอกนะเพราะว่าเขาโดนเข้าไปนี่สะท้อนอย่างเยอะมากแล้วก็โจมตี1-1กับอาคาสะตัวต่อตัวมาสิครับใครจะเฟี้ยวฟ้าวมากกว่ากันนี่โจมตีไปโจมตีมานี่มาอาคาสะฝั่งผม100เลเวล128นะอาคาสะฝั่งนู้น130มาดูกันว่า NPC กับผมใครจะชนะใครจะแพ้เอาละโจมตีไปแล้วโดนเข้าไป 15,000 15,000ฝั่งนู้น 44,000 สะท้อนเข้าไปครับทุกคนดูภาพช้าชัดๆและชักช้าดู HP ของเราเหลือแค่ประมาณเกือบหนึ่งเลยมั้งเนี่ย ส่วนเขาก็โดน damage สะท้อนเข้าไปก็เสียชีวิตเลยชนะแบบ win เขาบอกเลยว่าตัวตึงของอสูรใน meta นี้ชอบเกมนี้ชอบคลิปกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งติ๊กตอกติ๊กตอกเพื่อที่จะไม่พลาดกับความเฮฮากับเกมดาบพิฆาตอสูรขอซักสคริปต์ก่อนจะจากกันไปทานอาหารให้ครบ5หมู่ดื่มนมอุ่นๆก่อนเข้านอนทำให้เป็นกิจวัตรประจำวันและพบกันใหม่ชาวเดอะแก๊ง Thank you for watching.